สวัสดีครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายนะครับอำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับเนื้อที่นะครับ2ไร่57ตารางวานะครับ2ไร่57ตารางวา ราคาแค่ 490,000 เท่านั้นนะครับ ห่างจากตลาดดอนเจดีย์นะครับ6กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลจากชุมชนนะครับปากทางตรงนี้นะครับไปข้างหลังผมอีก100เมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ตรงนี้ที่มันเป็นที่โล่งว่างเพราะว่ามันเป็น ที่ยังไม่ได้ทำการขายนะครับก็เลยยังไม่มีบ้านมาปลูกนะครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงแรกที่ผมมาทำการขายนะครับเนื้อที่2ไร่57ตารางวานะครับแค่ 490,000 เท่านั้นนะครับไฟฟ้าประปานะครับก็ต่อจากปากทางตรงนี้นะครับแค่100เมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าประปาก็ประมาณเท่าๆกันนะครับแล้วก็ถนนตรงนี้นะครับเป็นลูกรังนะครับเป็นลูกรังแล้วก็ หลังผมนะครับอีก100เมตรเช่นกันนะครับก็จะถึงถนน ลาดยางนะครับจากลาดยางก็ขึ้นคอนกรีตเลยนะครับก็ นับจากลาดยางไปก็แค่6กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับราคาที่ผมบอกไปนะครับ2ไร่57ตารางวานะครับแค่ 490,000 เท่านั้นนะครับเป็นเนื้อที่ที่ราคาถูกน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก็ข้างในเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็น สวนป่าธรรมชาตินะครับ มันเคยเป็นที่เรียกว่าเป็น ร่องสวนนะครับเป็นร่องสวนเก่านะครับ ด้านหน้าก็จะมี ทางน้ำนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ อยู่บ้างนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะครับด้านหน้าเนี่ยกว้างนะครับประมาณ40เมตรนะครับทางด้านหน้านะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ100เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมต้นไม้นะครับข้างในนะครับ มันมีบางต้นนะครับที่เราไม่ต้องทำลายทิ้งนะครับเราเก็บไว้นะครับเป็น ต้นไม้เก่าแก่นะครับ ที่มันก็จะเป็นที่แบบ สูงหน่อยนะครับเป็นร่องสวนที่ เราเพียงแค่เอารถไถนะครับมาปรับให้เรียบนะครับ ก็เป็นที่ปลูกบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องนำดินที่อื่นมาถมอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับจะเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปถึงข้างหลังแล้วเราจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็มาถึงข้างหลังแล้วนะครับมองไปข้างหลังผมเนี่ยจะเป็น แนวของไร่อ้อยนะครับแล้วก็มีบ้านสุดจากไร่อ้อยแล้วก็จะเป็นบ้านชุมชนเป็นชุมชนของ คนแถวนี้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ไฟฟ้าประปาก็แค่ ต่อจากบ้านที่สุดไร่อ้อยตรงนี้ก็ประมาณ100เมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเดินแนวข้างหลังกันนะครับ แนวลึกนะครับก็จะอยู่ประมาณ 80 หรือ 100 เมตรนะครับแล้วก็แนวหลังเนี่ยจะอยู่ก็ประมาณสัก 40 เมตรนะครับไปตามแนวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มาตัด ต้นไม้ออกไปนะครับ เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่ดินมันสูงนะครับเราไม่ต้องมาถมอีกแล้วนะครับแค่ใช้ รถมาปรับแต่งพื้นที่นะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับค่อนข้างรกนิดนึงแล้วก็ ตรงเนี้ยจะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับ40 เมตรนะครับ2 ไร่ 57 ตารางวานะครับราคาแค่ 490,000 เท่านั้นนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับในราคาเช่นนี้นะครับ ครับก็น่าจะพอสมควรนะครับ ด้านหลังด้านหน้านะครับ ด้านข้างก็ที่เห็นมาตอนแรกนะครับ ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์ครับ257 ตารางวานะครับ 490,000 เท่านั้นนะครับ สนใจนะครับโทรมานะครับ 060-68444 นะครับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ